สวัสดีค่ะป้าดาวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าดาวเลิกงานก็จะมาดูที่สวนโบทานิกอีกนะคะ ตอนนี้เข้าเดือนต้นเดือน August แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าดอกไม้มันยังมีเหลืออยู่ไหม เดือนที่แล้วป้าไม่ได้มีเวลามาเลยนะคะ เนื่องจากว่า ไปเฟเรียนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไปดูกันด้านในนะคะ
ก่อนเข้าสวนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะของเทอเย็นนะคะ ก็จะมีดอกไม้สวยๆให้ดูนะคะ
ตอนนี้ป้าอยู่ด้านในสวนโบทานิกนะคะ มันก็ช่วงนี้มันใกล้ปลายแล้ว มันเริ่มต้น August และฤดูร้อนเกือบจะหมดลงแล้ว ดอกไม้ก็เลยหายไปบางส่วน เพราะว่าจริงๆแล้วดอกไม้ของนอร์เวย์นะคะ ในแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์เนี่ย โอ้โห มันจะสลับสับเปลี่ยนสีสวยงาม
เราเดินดูกันไปเรื่อยๆนะคะก็ยังมีสีสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวเดินไปดูด้านในอีกนะคะ
หอมมากเลยนะคะ เต็มทั้งต้นเลยอะ
หอมมาก แต่ก็ได้เวลาร่วงโรย
ตรงนี้มีที่นั่งพักเลยนะคะ เนี่ย ร้านกาแฟเพิ่งเปิดก็คือโควิดซาแล้วนะคะ
มีโรบอทตัดหญ้าให้ทุกที่เลยนะคะ
แต่ว่าเรามาเย็นเกินไปนะคะ วันนี้เนี่ยทุ่มกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศก็ยังดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ตรงนี้กัน เพราะว่าจริงๆปกติเนี่ยนะ ต้นไม้ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเสมอ บางช่วงเดือน April เนี่ยมันจะมีทิวลิป แต่ว่าสงสัยปีนี้เขาไม่ได้ทำทิวลิปเลย ดอกไม้ มันแปลกไปเยอะเลย โอ้ย เขาเอาผักมาปลูกนะคะเนี่ย โอ้โห ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ มันเกริ่นโคนเลย ผัก โอ้โห ใหญ่มากเลย สวยมากด้วย
นี่นะคะ ผักสลัด สวยเลยทำเป็นไม้ประดับได้เลยนะคะเนี่ย
มุมนี้มุมสวยนะคะ ใครๆก็จะมายืนถ่ายกันนะคะ สวยดีนะ
เราเดินดูไปเรื่อยๆว่ายังมีต้นไม้อะไรเหลือหรือเปล่า ที่มันสียังสวยๆอยู่ เอาแล้วเจอแล้ว สีชมพู สีส้ม เห็นไหมโอ้โห สีแปร่นมาก ขอบคุณนะคะ ที่ยังอยู่ให้ดูสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ปกติอะ โอ้โหดูไม่เห็นนะคะเพราะแสงมันดูดิคะสีสวยมากเลย สีสวยมากเลยชมพู ขาว เหลือง เดี๋ยวป้าถ่ายให้ดูนะคะ
เห็นไหมคะ มุมนี้สวยมากเลยอ่ะ มีหลายสีมากเลย เดี๋ยวป้าพาดูรอบๆนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสีขาวสีเหลืองอะไรด้านนู้นอีกนะคะ
สีชมพูนี่สวยสวยมาก นี่สีขาว นะคะ นี้ไปดูสีส้ม สีส้ม ชื่อที่กลิเลีย นะคะนี่เขาก็จะมีชื่อบอกไว้ อันนี้สีชมพูสวยงาม เมื่อกี้ที่เราดูมันออกสีออกอมม่วงนะคะ อันนี้สีชมพูอ่อน นี่ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
ดอกใหญ่มาก โอ้
เสียดายเรามาไม่ทันดอกนี้นะคะ ดอกยูนเนี่ยโอ้โหมันเยอะมาก แล้วมันจะใหญ่มากเลย แล้วมันหลายสี มาดูด้านนี้บ้างด้านนี้สีชมพูแต่ว่าเกือบไปละ นี่สีม่วง
ตรงนี้ก็จัดเป็นซุ้มสวยงามเลยเห็นไหม เอ๊ะ
พันไม้เลื้อยเลยนะคะเนี่ย สวยจ้ะสีขาว
อันนี้ก็ไม้เลื้อยเหมือนกัน อยู่ในซุ้มนะคะ เขียวชอุ่ม
สีม่วง
ดอกมันใหญ่มากเลย โอ้โห มันร่วงไปหมดแล้ว
เดือนที่แล้วคงสวยมากเลย ไม่ใช่เดือนที่แล้วน่าจะใช่ก็เดือนที่แล้ว
ด้านนี้ส่วนมากปกติเนี่ยจะเป็นพืชผักสวนครัว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันยังมีเหลืออะไรบ้าง อย่างนั้นเนี่ย มะเขือเทศสีเขียว
ต้นหอมนะเนี่ยใหญ่มากเลย หอมหรือกระเทียม
เปปเปอร์มินต์ 2 ทุ่มแล้วนะคะ เราลาสวนโบทานิกไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามาใหม่เนอะว่ามันจะเป็นยังไงอีกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Love you.